สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งได้พาพี่น้องมาดู นาหยอดครับพี่น้องไม่เคยเห็นครับเพิ่งจะเคยเห็นนาหยอดเรามีแต่หว่านเนาะนะฮะแล้วก็ดำอันนี้หยอดเอาครับพี่น้องครับใช้เครื่องนะครับโอ้โหแจ๋วเลย เรามาดูวิธีการในการที่จะทำให้ข้าวแตกกอดีครับ หลังจากที่หยอดข้าวได้15วันเราก็หว่านด้วยปุ๋ยแร่ภูเขาไฟใบหยกครับพี่น้องครับทำให้การแตกกออย่างสวยงามอย่างที่เห็นนี่ครับโอ้โหนะครับเจ้าของยังตะลึงเลยครับไม่เคยเห็น อะไรมันจะแตกกอดีขนาดนี้ครับพี่น้องดูครับโอ้โหสวยงามมากครับ เราจะเดินดูรอบๆนะครับว่าแตกกอดีขนาดไหนนะครับเดินไปเรื่อยๆครับดูครับพี่น้องครับ ไม่ใช่แค่กอเดียวนะครับแตกไปเยอะเลยครับแตกไปทุกพื้นที่เลย ทำให้ข้าวนี่หนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากตอนแรกนี่ข้าวห่างกันมากนะครับนาหยอดนะครับตอนนี้แตกกออย่างสวยงามครับพี่น้องโอ้โหดูครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะถ่ายไปใกล้ๆซูมให้เห็นชัดๆนะครับว่ามันงามขนาดไหนนะครับพี่น้องครับโอ้โหไม่เคยเห็นครับนี่เพิ่งเคยมาดูครั้งแรกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นนาหวานครับพี่น้องครับแต่ตอนนี้เนี่ย เป็นนาดำไม่ใช่นาหยอดครับพี่น้องครับไม่ทั้งไม่หวานไม่หยอดไม่ดำนะครับ ใช้เครื่องครับ
แปลงนา อันนี้เป็นข้าวนาหยอดนะครับ กำลังแตกกอ ข้าวกข85หว่านปุ๋ยใบหยก ไปแล้วหนึ่งหน ฉีดฮอร์โมนกิ่งทองอีกหนึ่งหน ตอนนี้กำลัง ไล่น้ำครับ10 ไร่ครับแปลงนี้10 ไร่ ขอบคุณครับ3 แปลงครับ หว่านปุ๋ยใบหยกหมดเลย ใช้ฮอร์โมนกิ่งทองคู่กัน เรื่องของบัวยังไม่มีนะครับตอนนี้ แต่แปลงอื่น เริ่มมีแล้วครับ นี่ครับข้าวนาหยอดครับ ลดต้นทุน10 ไร่ใช้ข้าว แค่6 ถุงครับ ดูครับกำลังแตกกอครับ เขียวใบตั้งเลยครับ